ฮัลโหล สบายดี สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อน้องใบบุญ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา เปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยากถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ผมจะทำคลิป Q&A ให้กับ FC ทุกคนนะใบบุญ ใบบุญบอก FC เลยว่า FC อยากจะถามอะไรเกี่ยวกับใบบุญแล้วก็พ่อใบบุญ ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปตอบคำถาม Q&A ให้ยาวๆเลย ใบบุญบอก FC เร็ว เร็ว ไป FC อยากรู้เกี่ยวกับอะไร ถามใบบุญมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพ่อใบบุญจะทำคลิปให้ ตอบ FC ทุกคนเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค บ๊ายบาย FC หน่อย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ